听好多遍，小情歌都没得我们甜，咖啡是加菲的甜甜圈，咖啡喝惯了换你选。蓝色的天，背景色多印颗新照片，要平和我们在最亮眼。
วันนี้นะครับเรากลับมาที่เยอรมันแล้วนะครับทุกคนตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม <coughs> เราอยู่ที่ฟาร์มสตรอเบอรี่นะครับ นั่นแหละจะมาเก็บสตรอเบอรี่กัน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนด้วย นะ อาจจะไม่ได้หนาวเหมือนเมื่อวานเท่าไหร่ คือกลางคืนเนี่ยมักจะหนาวกว่าตอนกลางวันนิดนึงนะเพราะว่า กลางคืนมันไม่ได้มีแดดเหมือนตอนกลางวันไงดังนั้นมาเก็บสตรอเบอรี่กันนะครับ ตรงเนี้ยคือแบบตามที่เราเพิ่งมาถึงอ่ะมันอาจจะ เป็นลูกเล็กนิดนึงนะครับแต่ว่าเราต้องไปไกลๆตรงนู้นมันก็จะเป็นลูกใหญ่เลย นะ หาพี่นิวคุณปุง พี่นิว <laughs> เจอลูกใหญ่แล้วใช่ไหม โอเคโอเค เดี๋ยวผมตามไป เฮ้ย เจอลูกหนึ่งเหมือนจะ มันมีขน ไม่รู้ ได้ป่ะเดี๋ยวเก็บมาก่อนแล้วกัน ครับผม โอ้โห โอ้ พี่คิดว่าประมาณนี้ได้ป่ะ
ได้ มันยังไม่สุกดีนะ
ได้นะ พอได้มั้ง อ่ะน้องปุง โอเคโอเคฟาร์ม
ไม่เธอ อันนี้มันดิบอยู่เลย ไม่เก็บมาดิดูสวย
ทิ้งเลยป่ะ ทิ้งเลยป่ะ ทิ้งเลยไหม
ไม่ โอเค ที่รักก็บอกให้ไปข้างบนข้างบนเยอะ
เออ โอเคโอเค
นิว
คุณปรุงทิ้งเลยไหม
ไม่ครับ
แล้ว
เดี๋ยว
ผมจะวางไว้ไหนอ่ะ
กินได้
เอ้า คุณปรุงไม่ยอมให้เทียนใส่อ่ะ
เขาเก็บลูกเขียว
ไม่อันนี้มันแดง แดงอยู่แต่ยังแดงไม่หมดเฉยๆ คุณปรุงใส่หน่อยดิจะให้ผมถือไว้เหรอ โอ้คุณปรุงขี้งกอ่ะ ให้ผมใส่ตะกร้าเฉย โอ้ คุณปรุงได้อยู่นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห ต้องมาเสียเวลาชิม ใส่ไว้ตะกร้าไม่จบ ใส่ไว้ตะกร้าเลยดีกว่าไหมเนี่ย โอเค ปรากฏว่าได้ก็เลยไว้ที่ตะกร้าเขาแล้ว เอาจริงๆคือแบบตอนนี้ผมขี้เกียจกินหรือชิมนะครับ นอกจากตอนนี้คืออยากเก็บอย่างเดียวเพื่อคอนเทนต์มากกว่า วินเครื่องบิน พี่มีเครื่องบิน พี่เห็นไหมมีเครื่องบินด้วย มันเหมือนมันไม่ใช่เครื่องบินที่แบบว่า มันไม่ใช่เครื่องบินจากสนามบินนะมันเป็นเครื่องบินแบบ อะไรวะ ไม่แน่ใจ เหมือนเครื่องบินส่วนตัว อยู่นี่นะครับ ไปไกลแล้ว นู่นโอเค เจอแล้ว สีแดงเข้มจัด ก็จะประมาณนี้เนาะเนี่ยปูโอเค
สตออุ้ยทำไมหนูได้ลูกเล็กจังเนี่ยนะตาไม่ดีอะดิสู้น้าปูไม่ได้
ไม่เป็นไร คือผม
ตาเด็กสู้ตาคนแก่ไม่ได้
คือผมแค่ต้องการสี ผมแค่เน้นสีที่มันแดงสดๆหน่อย
อ๋อเอาสีอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ คือผมไม่รู้ว่าต้องเอาลูกใหญ่แต่ได้ยินว่าลูกใหญ่เกินไปก็ไม่ดีเพราะมันจะมีหนามอะ
ไม่เอาเล็กไม่เอาใหญ่ใช่ไหม โอ้
นะอันนี้คุณปรุงบอกมา ต้องโทษคุณปรุง
เออสอนอะไรล่ะ
ใหญ่ไปมันก็มีแต่น้ำหนัก มีแต่น้ำ มันจะไม่
โอ้โห อืม บางคนเก็บมานะครับ ทุกคนในเนี้ยคือแบบ เขาชิมด้วยนะครับผม ก็คือต้อง รู้ให้ได้ว่า อันไหนกินได้ตอนเนี้ย โอเค ใส่ใส่ใส่ เอ้ย โอเคนะทุกคนตอนนี้คือกลับมาที่บ้านเพื่อนแม่ผมนะครับ นั่นแหละคือ แบบมาพักซะหน่อย นะเดี๋ยว จะไปเที่ยวที่อื่นต่อนะครับ นั่นแหละคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ทืบไลค์กดแชร์กดติดตามเจอคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายครับ นี่สามีเพื่อนแม่ผมนะครับ <laughs> สามีเพื่อนแม่ผม เจอ What's your name?
Tom.
Thomas.
<laughs> Thomas.
Thomas. You where you come from?
Germany.
Yeah.
เยอรมัน
This is in Germany.
Yes.
Okay.
不必为你，我就想要写一首歌，赶走寒风雪。想要恋的浪潮，用笔雕刻，誓言难冻结。心房里住着你我的附加世界，永远不空缺。当爱你，我表达的更直接。
你别紧听我说，认真带一点幽默，情话不小心走火，失落一瞬间 no more。